โฉมอัปสรร่ายรำสรวงสวรรค์ พิศผิวพรรณผุดผ่องทองทาองค์ เดินเยื้องย่างร่างไหว โยกเอวส่ง เกาะกลุ่มลงตรงสู่ปัฐพี ร้องร่ายรำคำวอนอ้อนอ้อยอิง เสียงกระดิ่งกริ่งกรับสดับถี่ เป็นจังหวะคละทุ้มนุ่มฤดี กินนรีปรีเปรมเกษมสวง นางแต่งองค์ทรงเครื่องงามพิลาส บุพชาติสาดแสงแห่งแดนสวง เจิดจรัสรัตตรึงประหนึ่งดวง